Say hi ค่ะทุกคนอยู่กับ NitchyArty นะคะ วันนี้ณิชชี่มีแขกรับเชิญพิเศษ ที่จะมาวาดรูปแบบ challenge battle กันนะคะ ระหว่างณิชชี่กับอีกหนึ่งคน ซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของณิชชี่ก็คือคนนี้เลยค่ะ เขาคือ Chat GPT ค่ะทุกคน น่าตื่นเต้นไหมคะ วันนี้เราจะมา battle ระหว่างตัวณิชชี่กับ Chat GPT กัน และทุกคนอย่าลืมโหวตกันด้วยนะคะ ว่าชอบภาพของใครมากกว่ากันระหว่างภาพของณิชชี่หรือภาพจาก Chat GPT ภาพของณิชชี่กดคะแนนหนึ่งมานะคะ และใครชอบภาพจาก Chat GPT กดสองมาเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าภาพของใครจะได้คะแนนโหวตเยอะกว่ากันนะคะ โจทย์ในวันนี้นะคะ จริงๆจะมาจากโจทย์ของคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ไปดูได้เลยในคลิปนี้ค่ะทุกคน ซึ่งณิชชี่นะคะได้ให้ Chat GPT เนี่ย ออกคำสั่งให้ณิชชี่วาดรูป ซึ่งรอบที่แล้วนะคะ Chat GPT เป็นคนคิดคำสั่งเพื่อให้ณิชชี่วาดตาม แต่รอบเนี้ยณิชชี่จะออกคำสั่งให้ Chat GPT วาดรูปออกมาบ้างนะคะ ว่าเขาจะวาดออกมาได้ถูกใจณิชชี่หรือเปล่า แต่เราจะไม่ได้ fix แบบเป๊ะๆนะคะ เราจะเปิดช่องว่างให้ เอ ไอ ได้มีความ create บ้าง เพราะว่าจากที่เรารู้กันมาว่า ถ้าอยากได้ภาพแบบไหนที่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดเราต้องบรรยายให้ละเอียดให้ชัดเจน Chat GPT ถึงจะสามารถ create ออกมาได้เหมือนกับสิ่งที่เราคิดใช่ไหมคะ แต่วันนี้ณิชชี่จะเปิดโอกาสให้ Chat GPT ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ซึ่งอาจจะไม่มีเราดูถูกเขาไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่า Chat GPT ก็คือบอท และบอทสามารถทำได้แค่ตามคำสั่งของมนุษย์ ณิชชี่คิดอย่างนั้นนะ ซึ่งอาจจะแตกต่างก็ได้ไม่แน่ใจ แต่นี่คือความคิดของณิชชี่เอง ซึ่งถ้าณิชชี่อยากได้รูปที่เหมือนกับณิชชี่วาดออกมาในวันนี้เลยอะอาจจะไม่สามารถป้อนคำสั่ง basic ทั่วไปแบบที่เราสื่อสารกันกับคนทั่วไปได้กับบอทนะคะ แต่ว่าเราจะป้อนคำสั่งทั่วไปแล้วลองให้บอทสร้างรูปออกมาดูค่ะว่ามันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนกับสิ่งที่ณิชชี่คิดนะทุกคน การป้อนข้อมูลลงใน Chat GPT มันต้องอาศัยระยะเวลาในการรอไม่ได้ป้อนปุ๊บได้ภาพเลย ดังนั้นณิชชี่ก็จะพิมพ์ไว้นะคะ แล้วก็รอให้ Chat GPT อ่ะรันภาพออกมา ส่วนณิชชี่อ่ะก็จะมาสร้างรูปของตัวเองรอ แล้ววันนี้ก็จะใช้กระดาษกับสีไม้ทั่วไปเลยนะคะ เพราะเราแค่แบบวาดวาดแข่งกับแชทณิชชี่ก็จะไม่ได้แบบจริงจังเวอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบต้องออกมาเหมือนจริงเป๊ะหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราเต็มที่แน่นอนค่ะทุกคน เราก็อยากให้ภาพออกมาดีที่สุด แต่ว่าก็จะไม่ได้ใช้เทคนิคที่มันเวอร์วังอะไรมากมาย ก็จะเป็นเทคนิค basic แต่ว่าตั้งใจทำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ระหว่างที่ณิชชี่สร้างรูปนี้ขึ้นมานะคะ ณิชชี่คิดถึงแบบสมัยเด็กที่เรามีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆ เราก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันสะสมไว้ สมัยเด็กนะคะ ณิชชี่ชอบหมีพูห์มาก ชอบแบบแทบจะกลืนกินทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมีพูห์มันเป็นความรู้สึกแบบฉันคลั่งไคล้เขามากๆ ซึ่งมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้สร้างภาพนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือเราเก็บช่วงเวลาดีๆไว้เป็นแบบสติกเกอร์ที่แบบปิดตามตัว เหมือนทุกครั้งที่เราโตขึ้นเรื่อยๆ เราได้รับอะไรดีๆเข้ามา เราก็จะแปะติดตามตัวไว้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเรานะคะ ซึ่งสัตว์ที่อยู่ในภาพเนี่ย ณิชชี่จินตนาการเหมือนเขาเป็นสิ่งดีๆ อาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ว่าเป็นการพบเจอ เหมือนกันได้เจอสัตว์หนึ่งอย่างก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ ทุกสติกเกอร์ที่อยู่บนตัวของเด็กคนนี้นะคะ เป็นประสบการณ์ที่เด็กคนนี้ได้พบเจอมา แล้วเขาก็แปะไว้ที่ตัวของเขานะคะ ซึ่งปลาโลมาเนี่ย สารภาพตามตรงว่าลืมวาดค่ะ สุดท้ายก็เลยเอามาใส่เป็นครีบบนหัวของเด็กน้อยนะคะ เพราะว่าณิชชี่อะลงสีฟ้าไว้ที่เสื้อผ้าของเด็ก ซึ่งเหมือนกับสีของปลาโลมา ณิชชี่ก็เลยแปลงร่างเสื้อของเขาให้เป็นปลาโลมานะคะ ทุกคนจะหักคะแนนณิชชี่ก็ได้ที่แบบลืมปลาโลมาจริงๆ แล้วก็มาแก้ไขด้วยการเติมครีบบนหัวนะคะ ซึ่งไม่มีคำแก้ตัวใดๆกับการ create ที่ผิดพลาดอันนี้ ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆ ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ ปลาโลมาหายไปไหน น้องไม่ได้หายไปไหนค่ะ น้องอยู่บนหัวนะคะ จะฝากทุกคนกับภาพนี้ในจินตนาการของณิชชี่นะคะ ไม่ว่าทุกคนจะเจอเรื่องราวดีหรือไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสัมผัสแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจของเรานะคะ จะบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรเลย ทุกคนบนโลกเนี้ยเจอทั้งประสบการณ์ดีและไม่ดีเหมือนกัน เราไม่ได้แบบเลวร้ายอยู่คนเดียว ไม่ต้องรู้สึกว่า เอ๊ะ มีฉันคนเดียวหรือเปล่าที่แบบต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่จริงนะคะ ทุกคนผ่านพบเจอเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีเหมือนกันหมด อยู่ที่วิธีคิดและการมอง การมองหรือการตัดสินของเราที่มีต่อประสบการณ์นั้นนะคะ ถ้ามันดีมันก็ง่าย เพราะว่ามันดีอะทุกคน ทุกคนก็จะรู้สึกว่า เออ ฉัน fulfill feel รู้สึกแบบ good กับสิ่งที่มันดี แต่พอมันไม่ดีทุกคนจะไม่อยากได้หรือไม่อยากรับมัน แต่เชื่อเถอะว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีสอนให้เราเติบโตและเราก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ณิชชี่เติบโตมาได้เพราะว่าประสบการณ์เลวร้ายและเจ็บปวดจริงๆ ที่รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตจริงๆ ได้แบบ ก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างจนคลิกกับตัวเองก็เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเจ็บปวดถึงจะเติบโตทั้งหมดนะคะ แค่ อยากเป็นกระบอกเสียงเล็กๆส่วนหนึ่ง เวลาที่ทุกคนเจอเรื่องที่มันเจ็บปวดหรือรู้สึกไม่ดี พยายามมองหาด้านดีในเรื่องนั้น ณิชชี่เชื่อว่ามันมี แล้ว ทุกคนจะผ่านมันไปได้แบบง่ายขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนเก็บทุกประสบการณ์เป็นเรื่องราวที่ แค่ผ่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พอทุกคนแก้ปัญหาได้ พอทุกคนปล่อยวางมันไป เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไป เหมือนทุกประสบการณ์เป็นแค่สติกเกอร์ที่แปะอยู่บนตัว แต่มันไม่ได้ซึมซับเข้าไปในหัวใจของเราจริงๆ มันเป็นแค่สิ่งสวยงามที่อยู่บนตัวของเราแล้วทำให้ความเป็นตัวของเราเนี่ยชัดเจนและเป็นตัวเองที่ชัดขึ้น ขอให้ทุกคนได้เติบโตมาอย่างดีในเส้นทางของตัวเอง และรู้จักตัวเองมากขึ้นทุกวันนะคะ ยิ่งเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ เราจะยิ่งรักตัวเองมากขึ้นเท่านั้นค่ะ นั่นแหละทุกคนภาพนี้ก็เลยออกมาจากคอนเซปต์อันนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับประสบการณ์ที่ทุกคนเจอมาแล้วมันอยู่ติดกับตัวเราเป็นร่องรอยเป็นสิ่งที่เราบันทึกเอาไว้ในใจของเรานะคะ แต่ว่าสร้างออกมาให้รู้สึกและรับรู้ได้ด้วยภาพของเด็กคนนี้นะคะ และภาพของณิชชี่ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน และภาพของ Chat GPT ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกัน เดี๋ยวณิชชี่จะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ ภาพหนึ่งคือภาพของณิชชี่และภาพสองคือภาพจาก Chat GPT เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูพร้อมๆกันแล้วมาดูกันว่าทุกคนจะโหวตเลขหนึ่งหรือเลขสอง พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ใครชอบเลขหนึ่งกดหนึ่งใครชอบเลขสองอ้าว ใครชอบเลขสองกดสองให้ให้ณิชชี่ด้วยนะคะ กดไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะทุกคน มาณิชชี่คิดว่าทุกคนคงสรุปได้แล้วว่าตัวเองชอบเลขหนึ่งหรือเลขสองนะคะ แล้วทุกคนอยากให้ณิชชี่แข่งอะไรกับ Chat GPT อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ใครอยากดู challenge แปลกๆที่แข่งกับ Chat GPT ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ณิชชี่จะพยายามมาทำให้ค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป see you next clip นะคะ bye bye see you ค่ะทุกคน bye bye.